ครับผมซอน Parinya Phongsupa ครับ
สวัสดีครับ ผมแซมสุขเกษมอ่อนพูนครับ ครับพี่ซอนเราเดินทางมาถึง อี พี ที่สาม แล้ว
ครับ
ซึ่ง อี พี ที่สาม นี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของแนวคิดในการออกแบบ Face Shield ครับ ต้องถามพี่ซอนก่อนเลยครับว่าในการออกแบบ Face Shield เนี่ยเราคำนึงถึงเรื่องอะไรเป็นอันดับแรกในการออกแบบครับ
สิ่งที่ต้องคำนึงถึงอันดับแรกเลยนะครับก็คือความสบายในการสวมใส่นะครับจะเห็นว่าคุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์นะครับหลายๆท่านต้องอยู่กับ Face Shield ตัวนี้นะครับเป็นระยะเวลานานเลยนะครับวันหนึ่งเนี่ยไม่น้อยกว่า สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องสวมใส่แล้วสบายนะครับอันนี้คือข้อแรกเลย
ครับพี่ซอนนอกจากการคำนึงถึงเรื่องของการสวมใส่ที่สบายแล้วเนี่ยยังคำนึงถึงเรื่องอะไรอีกบ้างครับ
จะเห็นว่านะครับ ศีรษะของแต่ละท่านเนี่ยก็มีขนาดไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นที่สำคัญเลยตัว Face Shield จะต้องปรับขนาดนะครับความกระชับให้เข้ากับรูปศีรษะได้นะครับการออกแบบเนี่ยจะต้องมีความยืดหยุ่น
อืมครับ อืม
นะครับ
นอกจากการสวมใส่ที่สบายแล้ว แล้วก็การที่จะปรับเข้ากับขนาดของศีรษะแล้วเนี่ยแล้วเรื่องความสะอาดล่ะครับ
เรื่องความสะอาดนะครับเราก็พยายามที่จะดีไซน์ให้เปลี่ยนแผ่นใสง่าย
อืมครับ
ครับซึ่งได้ถูกพูดใน อี พี ที่สองแล้วนะครับที่ดีไซน์เป็น U shape
อืมครับ
ทำให้ถอดเปลี่ยนแผ่นใสได้ง่ายเมื่อต้องการนะครับเปลี่ยนแล้วก็วิธีการทำความสะอาดตัวโครงเนี่ยก็คือใช้นะครับสเปรย์แอลกอฮอล์หรือจะเอาแอลกอฮอล์เช็ดตัวโครงเพื่อฆ่าเชื้อก็ได้ครับ
ครับพี่ซอนจากข้อคำนึงที่ผ่านมานะครับ
ครับ
น่าห่วงใยคุณหมอเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าบางเคสเนี่ยผมเห็นเขาต้องสวมใส่เป็นเวลานาน
ใช่จะเห็นว่าบางท่านเนี่ยใส่จนเป็นรอยเลยเนาะ
อ่าครับ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่แซม ก็คือถ้าเราสังเกตเวลาเราไปโรงพยาบาลนะครับจะเห็นว่าคุณหมอเนี่ยไม่ได้ใส่เพียงแต่เฟสชิลด์อย่างเดียวก็จะมีทั้งหน้ากากอนามัย
อืม ครับ
รวมถึงแว่นสายตาแบบนี้ด้วยนะครับก็ถูกใส่เข้าไปด้วยเนาะ
อ่าอ่า ครับ
หรือบางเคสนะครับก็จะมีการสวมใส่ตัวแว่น goggle นะครับหรือแว่นตานิรภัยเพิ่มเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือระยะห่างระหว่างตัว face shield กับใบหน้าเนี่ยเพื่อที่จะสามารถสวมใส่ goggle หรืออะไรพวกนี้ได้นะครับ
อืม
ควรจะมีระยะเท่าไหร่ซึ่งก็จะมีอยู่ในวิธีการออกแบบเจ้าตัวนี้ด้วยครับ
พี่ซอนแล้วเราต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรอีกบ้างครับ
อ่าก็จะเห็นว่านะครับส่วนประกอบที่ใช้ทำ face shield เนี่ย ก็จะมีทั้งแผ่นใสแล้วก็สายรัดลังดุมนะครับ
ครับ
ซึ่งทั้งสองอุปกรณ์นี้นอกจากตัวโครงแล้วนะครับจะต้องหาซื้อได้ง่าย
อืม
ตามร้านค้าทั่วไปนะครับหรือสั่งออนไลน์มาได้
อืมครับ
เนาะ นะครับแล้วก็ข้อที่หกเนี่ยเราเวลาเราขึ้นรูปชิ้นงาน ทรี ดี Printer นะครับหลายๆท่านก็คือทราบอยู่แล้วว่าใช้เวลาค่อนข้างนานในการขึ้นรูปเพราะฉะนั้น
อืมครับ
จะออกแบบอย่างไรนะครับ ให้ระยะเวลาในการสร้างชิ้นงานสั้นที่สุดนะครับไม่เยอะจนเกินไป
อืมครับ
แล้วยังคงความแข็งแรงอยู่ครับ
อืมครับพี่ซอนแล้วชิ้นงานที่เราได้พัฒนาและออกแบบขึ้นมาเนี้ยครับใช้ระยะเวลาในการพิมพ์เท่านานเท่าไหร่ครับ
ก็ใช้ระยะเวลาในการพิมพ์ประมาณ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีครับ ต่อหนึ่งชิ้นเนาะ
อืม ครับ
ครับ
จากข้อคำนึงต่างๆที่พี่ซอนได้เล่ามานะครับผมชักเริ่มตื่นเต้นแล้วพี่ซอนดำเนินการอย่างไรต่อครับ
อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือไอเดียในการสร้างชิ้นงานครับพี่แซม จะเห็นว่าถ้าเรามีเครื่องมือเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่เราไม่มีไอเดียในการสร้างชิ้นงานเนี่ย ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นอันดับสำคัญอันดับแรกเลยก็คือมีไอเดียในการที่จะทำชิ้นงานมานะครับ ทำไปเพื่ออะไรและทำเพื่อใครอันนี้สำคัญมากเลยครับ
ครับ
ต่อมานะครับ พอมีไอเดียแล้วก็คือการนำไอเดียนั้นมา ค่อยๆเขียนนะครับ ออกแบบ อาจจะออกแบบเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกก็คือกระดาษอะไรเงี้ย เขียนก่อนนะครับ เขียนไอเดียเราลงไป และข้อคำนึงต่างๆที่ได้พูดถึงไปในข้างต้นแล้วนะครับ หลังจากได้ไอเดียเสร็จแล้วนะครับ และออกแบบเบื้องต้นแล้วเนี่ย ก็นำทั้งสองสิ่งนะครับ มาเขียนเป็นโมเดลสามมิติ
อืม
นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้แหละที่เราจะได้ลงมือปฏิบัติจริงนะครับ เรียกว่าจับมือเขียนกันเลยทีเดียว โดยใช้โปรแกรม SolidWorks เนาะนะครับ หลังจากออกแบบเสร็จแล้วก็จะเป็นการนำโมเดลสามมิติไปเข้าโปรแกรม Slicer เพื่อแปลงไฟล์โมเดลนะครับ ให้เป็นตำแหน่งการเคลื่อนที่ของหัวพิมพ์ต่างๆ และสุดท้ายก็คือนำไฟล์ที่ได้ไปพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์สามมิติ จนกลายมาเป็นชิ้นงานตัวโครง Face Shield ตัวนี้ครับ
อยากให้พี่ซอนแนะนำโปรแกรมการเขียนแบบสามมิติให้เพื่อนๆรู้จักสักเล็กน้อยครับ
ได้เลยครับ จริงๆโปรแกรมในการออกแบบโมเดลสามมิติเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยครับพี่แซมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Tinkercad นะครับ ที่เป็นสำหรับผู้เริ่มต้นเนาะ อ่า อันนี้เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ กับอีกอันนึงก็คือ วัน ทู ทรี ดี Design ซึ่งทั้งสองอันเนี้ยเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วก็ใช้ได้เลย หรือจะยกระดับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ที่คนทั่วไปใช้ก็คือโปรแกรม SketchUp ต่อมานะครับ ในส่วนของโปรแกรมที่เราจะใช้กันก็คือโปรแกรม SolidWorks ซึ่งอยู่ในระดับอุตสาหกรรมเลยครับพี่แซม
อืม ครับถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะครับใน อี พี แรกนะครับเรามีพูดถึงเรื่องของการใช้งานโปรแกรม SolidWorks ด้วย
ใช่แล้วครับ
ครับอยากให้พี่ซอนลงรายละเอียดนะครับ
ก็เดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปลุยกันได้เลยครับ
ครับไปกันครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่แซมได้ลองใช้แล้ว
โอ้พี่ซอนเรียกได้ว่าไม่ง่ายเลยนะครับและเพื่อนๆล่ะครับทำได้ไหมครับ
ก็เดี๋ยวยังไงถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็พิมพ์ข้อความทิ้งไว้ใต้คลิปได้เนาะ เดี๋ยวเราสองคนนะครับ
ครับ
พยายามเข้ามาตอบให้เนาะ ถ้าเราตอบได้
ครับและถ้าเพื่อนๆคนไหน ทำตามไม่ทันนะครับ สามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะครับ
ก็เดี๋ยวยังไงใน อี พี นี้นะครับ ก็มีเนื้อหาประมาณเท่านี้ และเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ที่สี่เนาะ
ครับ
เป็นการนำโมเดล สาม มิติที่เราออกแบบเสร็จแล้วนะครับ ไปเข้าโปรแกรม Slicer จากนั้นตั้งค่านะครับ ก่อนที่จะนำไปพิมพ์เป็นชิ้นงานจริง
ครับ
นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
และเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ